สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลประจำวันที่ 5 มิถุนายน เจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ 3 คู่ คู่แรกเป็นบอลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทีมชาติออสเตรเลีย เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น คู่นี้เตะในเวลา 6 โมง 10 นาที คู่ที่ 2 เป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ทีมชาติสเปนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศส คู่นี้เตะในเวลาตี 2 และคู่ที่ 3 เป็นบอลซีเรียเอบราซิล โกตาโฟโก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซีเอราคู่นี้เตะในเวลา 6 โมง แต่ก่อนที่ย่องเบาเหลาบอลจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง 3 คู่อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ หรือมีอะไรอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขพิมพ์มาบอกพิมพ์มาคอมเมนต์กันได้ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเป็นบอลฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียทีมชาติออสเตรเลียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติญี่ปุ่น คู่นี้เตะในเวลา 6 โมง 10 นาทีโดยทั้งสองชาติเคยเจอกันทั้งหมดเพียง1แมตช์ละ และเป็นการเสมอกันไป ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างทีมชาติออสเตรเลีย โดยอันดับปัจจุบันของพวกเขาอยู่อันดับที่ 26 อันดับสูงสุดที่เคยทำได้คือ 14 และอันดับต่ำสุดคือ 102 โดยทีมชาติออสเตรเลียทำไปทั้งหมด 20 ประตูนะ และเสียไป 6 ประตู และทีมชาติออสเตรเลียทำเฉลี่ยได้ 2 ประตูในทุกๆเกมนะ เรียกได้ว่าฟอร์มดีมากเลยทีเดียว โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางทีมชาติออสเตรเลีย พวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และไม่แพ้เลยโดยเกมทีมชาติล่าสุดเสมอกับทางทีมชาติญี่ปุ่นไปที่ 1 ประตูต่อ 1 ตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางทีมชาติออสเตรเลียนะ คนแรกเป็นไอดิน ครูติชโดยเจ้าตัวนะเล่นกองกลางอยู่กับสโมสรเวโรนาคนที่ 2 เป็นแจ็คสันเออร์ไวท์โดยเจ้าตัวเล่นอยู่กับสโมสรซังเปาลีนะเป็นกองกลางเช่นกัน และคนที่ 3 เป็นแบรดไรท์โดยเจ้าตัวเล่นกับซันเดอร์แลนด์นะเป็นตำแหน่งกองหลัง ไปต่อกันที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะ อันดับปัจจุบันของพวกเขาอยู่อันดับที่ 15 สูงสุดคือ 9 ต่ำสุดคือ 62 นะ ทีมชาติญี่ปุ่นทำประตูไปได้ 34 เสียไป 2 ประตูนะ โดยทีมชาติญี่ปุ่นทำเฉลี่ย 3.4 ประตูในทุกๆเกมเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากเช่นกันเลยทีเดียวโดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทีมชาติญี่ปุ่น พวกเขาชนะ 3 และแพ้ 2 เกม โดยเกมทีมชาติล่าสุดเสมอกับทางทีมชาติออสเตรเลียไปที่ 1 ประตูต่อ 1 นักเตะที่อยากจะพูดถึงของทางทีมชาติญี่ปุ่นนะมี 3 คน คนแรกเป็นคารุ มิโตมะนะ อายุ 26 ปีในตำแหน่งปีกนะ ตัวรุกเล่นกับสโมสรไบรตันแห่งโอฟอัลเบียนในสโมสร อังกฤษของพรีเมียร์ลีก คนที่ 2 เป็นวาตารุเอนโดนะ เป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นด้วยเล่นอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับและคนที่ 3 เป็นอิโรกิ อิโตะอายุ 24 ปีนะเล่นอยู่กับสโมสรสตุตการ์ดนะ โดยตำแหน่งเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้าย โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหล่าบอลวิเคราะห์ไปที่ทางออสเตรเลียแพ้ทางญี่ปุ่นไปที่1-3 ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 เป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะทีมชาติสเปนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสคู่นี้เตะในเวลาตี 2โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 17 แมตช์เป็นทีมชาติสเปนชนะ 7 ทีมชาติฝรั่งเศสชนะ 8 และเสมอกันที่ 2 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างทีมชาติสเปนพวกเขาอยู่ที่ 1 ของตารางกลุ่มดีลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 6 แมตช์โดยชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยประตูที่ทำได้ 13 เสียไป 4 ประตูเก็บไปทั้งหมด 16 แต้มในเกมลีกโดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทีมชาติสเปนพวกเขาชนะ 5 เกมรวดโดยเกมทีมชาติล่าสุด ชนะทางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปที่ 3-2 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่ได้รับรายงานนะ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นอุนไนซิมมอน 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโรบินเลนอร์จับคู่กับดีนฮุยเซนแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นออสตรา มิเกลซาจับคู่กับมาร์ค คูคูเรยา 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นมาติน ซูมีเบนดี้จับคู่กับรูอิส ฟาเบียง 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นลามีน ยามาล แดเนียล โอโม และเนโก วิลเลียม โดยหน้าเป้าใช้เป็นมิเกล โอยาซาบอลโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางทีมชาติสเปนนะมี 3 คน คนแรกเป็นลามีน ยามาลนะ เจ้าตัวเล่นอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาและคนที่ 2 เป็นแดเนียล โอโมนะ เจ้าตัวเล่นกับสโมสรบาร์เซโลนาเช่นเดียวกัน และคนที่ 3 เป็นเฟอร์นันตอเรส เจ้าตัวเล่นกับสโมสรบาร์เซโลนาเช่นเดียวกัน และบาร์เซโลนานะคว้าแชมป์ลีกสเปนนะยินดีด้วยเช่นเดียวกันไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติฝรั่งเศสนะ พวกเขาอยู่ที่ 1 ของตารางกลุ่ม B ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 6 แมตช์โดยชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมประตูที่ทำได้ 12 เสียไป 16 ประตูเก็บไป 13 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทีมชาติฝรั่งเศสพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยโดยเกมลีกล่าสุดชนะทางทีมชาติอิตาลีไปที่ 1-3 โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทีมชาติฝรั่งเศสนะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นไมค์แม็กนัท2เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นอูปาเมกาโนจับคู่กับวิลเลียมซาลิบา แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นจูเลสคุนเดจับคู่กับตีโอแองนองเดส 2 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นชูอาเมนี่จับคู่กับโคเน่ควาดิโอ โดย 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นอุสมันเดมเบเล่ ไมเคิลโอลิเซ่ และแบดลี่บาโคลา โดยหน้าเป้าใช้เป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางทีมชาติฝรั่งเศสมี 3 คน คนแรกเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะ เจ้าตัวเล่นอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริด และคนที่ 2 เป็นอุสมันเดมเบเล่ เจ้าตัวเล่นกับเปแอสเช คนที่ 3 เป็นแบดลี่บาโคลา เจ้าตัวเล่นกับสโมสรเปแอสเชเช่นเดียวกัน และเปแอสเชนะคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2024-2025 ดีใจด้วยเช่นเดียวกัน โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหล่าบอลวิเคราะห์ไปที่ทางสเปนเสมอกับทางฝรั่งเศสไปที่1-1 ไปกันต่อคู่ที่ 3 เป็นบอลซีเรียเอบราซิลนะ โบตาโฟโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิเอราคู่นี้เตะในเวลา 6 โมงโดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 19 แมตช์เป็นโบตาโฟโกชนะ 6 ซิเอราชนะ 4 และเสมอกันที่ 9 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างโบตาโฟโกพวกเขาอยู่ที่ 9 ของตารางลีกซีเรียเอบราซิลลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 10 แมตช์โดยชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ 3 เกมประตูที่ทำได้ 11 เสียไป 5 ประตูเก็บไปทั้งหมด 15 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางโบตาโฟโกพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมโดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางซานโตสไปที่ 0-1 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางโบตาโฟโกมี 3 คน คนแรกเป็นบัสทอส คนที่ 2 เป็นมาเทอุส มาตินซานโตส และคนที่ 3 เป็นเลนาโด ลิง ระบบรูปแบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางโบตาโฟโกจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นจอห์นวิกเตอร์ 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเดวิดรินการ์ดจับคู่กับชองฟาลูฟินโฮ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นอเล็กซ์เตเลสจับคู่กับวิกเตอร์ดาซิวา 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นมาลอนเฟรอันติจับคู่กับเกอร์เกอรี่ 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นฮัสซัน เจฟฟารีชัน และอัชเชอร์ในหน้าเป้าใช้เป็นฟินริปเครซุยโดยไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างซิเอราพวกเขาอยู่ที่ 10 ของตารางลีกเซียเรเอบราซิลลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 10 แมตช์โดยชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ 3 เกมประตูที่ทำได้ 11 เสียไป 8 ประตูเก็บไปทั้งหมด 15 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางซิเอราพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยเกมลีกล่าสุดแพ้ทางแอตเลติโก มิไนโรไปที่0-1 โดยตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางซีเอราตอนนี้มี 4 คน คนแรกเป็นริชาร์ด คนที่ 2 เป็นหลุยออสตาวิโอ คนที่ 3 เป็นริชาร์ดสัน และคนที่ 4 เป็นเฟอร์นันดินโฮโดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางซีเอราจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นเฟอร์นันโด มิเกล 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นมาลอสจับคู่กับวิลเลียน มาชาโด แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นฟาเบียโนจับคู่กับนิโคลัส อันวิชตันโน 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็น เฟอร์นันโดจับคู่กับเดียงเกียงโฮ 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นอันโตนิโอ ลูคัส มุกนี และเปโด เอนริเก โดยหน้าเป้าใช้เป็นราอูเปโด โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางซิเนเร่จะมี 1 คนเป็นราอูเปโด เจ้าตัวทำไป 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางโบตาโฟโกแพ้ทางซิเอราไปที่0-1 ไปสรุปผลบอลทั้ง 3 คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์กันไปหน่อย คู่แรกออสเตรเลียแพ้ทางญี่ปุ่นไปที่1-3 คู่ที่ 2 ทางสเปนเสมอกับฝรั่งเศสไปที่1-1 และคู่ที่ 3 โบตาโฟโกแพ้ให้ทางซีเอราไปที่0-1 เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลบอลทั้ง 3 คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลนำมาวิเคราะห์ ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหม ถ้าถูกใจยังไงช่วยฝากช่องย่องเบาเหลาบอลไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ